คือแน่นอนครับว่าเราต้องการเยาวชนที่ที่มีความสามารถแล้วก็ มี ความพัฒนาของ ทางด้านไม่ว่าจะเป็นทักษะเบสิกหรือว่าทางด้านร่างกายเพื่อเราจะได้เอาไปต่อยอดใน ของทีมชาติไทยครับผมเพราะว่า รากฐานเนี่ยมันมันสามารถบ่งบอกถึงถึงความประสบความสำเร็จของไม่ว่าจะ เป็นกีฬาชนิดไหน แล้วก็ยิ่งกับฟุตบอลเนี่ยผมมองว่า เราควรต้อง มองหาหรือว่า เฟ้นหาแบบ พวก น้องๆที่มีฝีมือหรือว่าเราต้องสร้างรากฐานให้เขาเนี่ยเพื่อไปต่อยอดในฟุตบอลอาชีพหรือว่าฟุตบอลทีมชาติไทยได้ ก็จริงๆตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุม ทุกๆภาคส่วนนะครับแต่ว่า ผมก็มองว่าสมาคมฟุตบอลหรือว่า ผู้ใหญ่ทุกๆท่านก็เล็งเห็นความสำคัญของรากฐานของฟุตบอลเป็นอย่างดีเพราะว่าเราก็จะเห็นว่ามีคนพูดกันว่ารากฐานเรายังไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปฟุตบอลโลกหรืออะไรต่างๆครับแต่ว่า ก็ ในส่วนตัวผมผมก็มองว่าเด็กๆหรือว่าเยาวชนที่กำลังขึ้นมาก็อยากให้เราเนี่ยปลูกฝังความเป็นมืออาชีพ หรือว่า ให้มีการพัฒนาการที่ดีจนจน มันต่อยอดขึ้นไปสู่อาจจะสิบเก้าปีไล่ไปทุกรุ่นหรือว่ายี่สิบสามปีแล้วก็ชุดใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่า เราเห็นทางญี่ปุ่นทำเราไม่ต้องเหมือนมองไกลครับเพราะว่าเขาก็ ทำให้เราดูแล้วก็ทำให้เราเห็นแล้วครับผม มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมผมว่ามันก็ยังมีนักเตะฝีเท้าดีๆครับหลายคนที่ขึ้นมา ประดับวงการฟุตบอลไทยหรือว่าทีมชาติไทยนะครับแต่ว่า เอ่อด้วย มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างครับผมที่ที่ทำให้ เอ่อเด็ก จากสิบเก้าขึ้นมา ยู ยี่สิบสามแล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยมันอาจจะ ไม่เหมือนในยุคผมใช่ครับแล้วก็ อย่างคือความต่อเนื่องในการเล่น ในลีกด้วยพวกบางคนที่ติด ยู ยี่สิบสามหรือว่าเอ่อ ยู สิบเก้าอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เป็นแบบตัวหลักในในในสโมสรอะไรเงี้ยครับพอจะขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่เงี้ยมันก็อาจจะขึ้นมาไม่ได้ทั้งชุดอาจจะได้แบบคนสองคนอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องมามองถึงจุดนี้ว่าเราควรพัฒนา เอ่อ ในด้านเนี้ยให้มัน มีความ จริงจังยังไงถึงจะสร้างแบบว่าเอ่อเด็กสิบเก้า ยี่สิบสามแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่เนี่ยไปได้หลายๆคนไม่ใช่แค่คนสองคนไงครับผม